สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูวิวนาครับ
มะละกอ
ที่บางคูรัด
มะละกอเลยดก
แล้วก็ดกๆลูกใหญ่ๆครับ
ทุ่งนาเขียวขจี
ทุ่งนาเขียวจีที่ตำบลบางคูรัด อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ
แม่เก็บได้ไหมออน ออนแม่เก็บได้ไหม
ไปเรื่อยๆชมคลิปต่อไป จะมีคลิปเกมครับเป็นส่วนมาก ส่วนน้อยเป็นคลิปถ่ายวิว ทำอาหารมันส่วนน้อยครับ
ไม่
เอาแม่เก็บผักบุ้ง
บุ้งในท้อง ทุ่งนา
ผมจะเก็บได้เนี่ยวันนี้เนี่ย
ได้นี่ไงโหนี่แม่เอานี่มาทำไมรู้ไหมแม่เอานี่มาสาวนี่เราไม่ได้เราไม่ได้ต้องลงน้ำเข้าใจเปล่า
<coughs> ครับอุ้ย ชมทุ่งนาต่อไปครับพี่น้อง โอ้ยยามพระอาทิตย์ แถวนี้เดี๋ยวนี้ร้อนมากเลยครับ ประมาณสามสิบสามองศา ตอนเที่ยงหรือใกล้ๆเย็นที่นี่จะร้อนมากครับ มันเป็นทุ่งนาส่วนมาก เป็นทุ่งนาในบ้านผมเองครับ เดี๋ยวผมจะพาข้ามไปดูฝั่งนู้น ดูนี่ก็จะเป็นลำน้ำแบบ อุ้ยตัวอะไรวะ แม่เก็บผักบุ้งได้เท่าไหร่แล้ว
มันไปไม่ถึงมันลงไม่ได้
อ้าว
มันต้องลงน้ำมาเตะเรื่องเรื่อง แล้วรองเท้าแม่ก็หล่นไปในน้ำหนึ่งข้าง
เอ้ยแม่เท้าออมหล่นแล้วนะ
ไปจ้ะ ถ้าเจอมดนี่แม่ทิ้งเลยนะเนี่ย
ข้างบนโน่นจะเป็นทางรถวิ่งผ่านนะนู่น
ถนน
ก็ถนนนั่นแหละ
ทางรถที่ไหน
เออถนนครับถนน ฝั่งนู้นจะเป็นคลองปลา มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ สะพานสีฟ้านะครับ คลองปลามหาสวัสดิ์ใช่ไหมแม่
อืมคลองส่งน้ำ
คลองมาจากบางกรวยใช่ไหมแม่ คลองปลาเนี่ยที่มันไหลมาตามน้ำอ่ะ ไม่ใช่เหรอ
น้ำที่สะพาน น้ำเข้ากรุงเทพ
หอบน้ำหอบปลามาจากเมืองกาญเหรอแม่
อืมน้ำ
อ๋อครับขอโทษทีครับเมื่อกี้พูดผิด <laughs> เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นนะแม่ นี่ครับพริก เขียว เขียวเลย ไปดูไปเรื่อย เนี่ยเปไว้นอนครับ นี่ก็เป็น ที่ตั้งรถไถครับ ไว้สูบน้ำ สูบน้ำใส่บ่อนี่ครับสูบน้ำออกจากนา ตรงนู้นก็ด้วยครับที่มันมีสังกะสีเพิงอะไรเล็กๆ อ้าวฟามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนาอีกที่หนึ่ง สวยๆทุ่งนา ยามเย็น ยามเย็นเวลาเท่าไหร่เนี่ยน่าจะห้าโมงกว่าแล้วแหละ นี่ครับทางนานู่นยาวไปนู่นประมาณห้าร้อยเมตร ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนู้นนะครับ
ต้องลองคิดว่าที่นี่ทุ่งนาจังหวัดนนท์มันจะดูดี จังหวัดนนท์ก็ยังมีที่ทำนาเยอะแยะ
ครับ
จะดูเร้าใจเพราะเราอยู่ใกล้เมืองแต่ทำนา
ได้
ฮะ
ใกล้เมืองก็ติดพฤกษาสามนั่นแหละ
ใกล้เมืองแต่ทำนา เร้าใจไหม
เราใจครับ
อยู่ใกล้เมืองแต่เป็นบ้านนอก บ้านนอกข้างกรุงเลย
อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยครับกดไลค์ ช่องเรา
อันนี้แม่ก็เก็บผักบุ้งนะ